ครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดนะครับเช่นเคยนะครับ วันนี้กับรายการเมนู ไม่เมนูดีกว่านะครับก็เป็นรายการตรวจการบ้านแล้วกันนะครับตรวจการบ้านหุ้นนะฮะ ก็ มีเพื่อนนะครับถามตัว SAPPE นะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ บอกตัว SAPPE ไปเพื่อที่จะเป็นการบ้านให้กับเพื่อนๆในการเทรดนะครับเป็นเมนูที่ให้เลือกก็แล้วกันนะครับเลยเรียกว่าเมนูเทรดนะครับ แล้วคราวนี้นะครับในมุมมองของ SAPPE นะครับพี่เขาก็ถามเกี่ยวกับมุมมองของ SAPPE จริงๆแล้ว SAPPE เนี่ยผมมองกราฟสวยมาหลายครั้งนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับ 26.75 ตรงนี้มองจ่อเบรกแล้วจะทะลุขึ้น ก็ไม่ใช่นะครับก็เป็นอย่างนี้ก็ไหลลงมาตรงนี้ ก็หลุด stop loss ผมก็ cut นะครับตามปกติผมก็เลยกินน้ำดื่ม SAPPE ไม่ลงนะครับ ผมกินลงแค่อิชินะครับอิชิตันนะครับทิปโก้ผมก็กินไม่ได้นะครับ แต่ถามว่า SAPPE ตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็เหมือนฟอร์มตัวเหมือนจะเป็น sideway up ใช่ไหมครับ แต่ เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าตีกรอบแบบนี้นะครับเหมือนกรอบมโนเราเนี่ยนะครับ คือถ้าเราตีกรอบเส้น เทรนตรงนี้มันก็เหมือนว่า SAPPE ตอนนี้ มันชนนะครับเราจะเบรกอันนี้คือสิ่งที่เราคิด ไว้แล้วคิดว่ามันใช่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดได้หมดนะครับ ถ้ามันทะลุลงมานะครับ เราอาจจะต้อง cut ก่อน นะครับหรือมันอาจจะทะลุลงมาแค่ตรงนี้นะครับทดสอบโลแล้วก็เด้งคืนอันนี้ก็ไม่รู้อีกนะครับ เราแค่วางว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็วางจุด stop loss นะผม ทำได้แค่ประมาณนั้นนะครับหรือทนถือนะครับ อย่างที่บอกพี่เขาว่าคือก็ทนนะครับทนอย่างเดียวนะครับที่จะชนะอย่างเดียว ที่จะชนะมันได้นะครับเพราะว่าโอกาสของ SAPPE จะเกิดอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นโซนตรงนี้นะครับ เป็นโซนอย่างเงี้ยนะครับตรงชุดเนี้ย มันเหมือน break high ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็ไหลลงมา อย่างเงี้ย break high ขึ้นไปแต่อย่าลืมว่าชุดหัวเนี่ยไม่ทำ high ใหม่ นะครับพอมันไม่ทำ high ใหม่เนี่ย โอกาสที่มันจะไหลลงมา sideway ตรงนี้หรือลงมาที่ ตรงนี้ก็ได้นะครับคือมันยังเป็นกรอบของการ sideway ขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ มันอาจจะเป็นกรอบตรงนี้เลยก็ได้นะครับกรอบของการ sideway เพื่อที่จะยิงฐานขึ้นไปนะครับที่เหนือ30 บาทนะครับ เพราะ SAPPE ราคาเดิมเนี่ย นะครับ40นะครับ 43 บาทตรงนี้เนาะราคาที่ไฮของเขานะครับ มันอาจจะสร้างกรอบตรงนี้สะสมแล้วก็ยกขึ้นไปที่40นะครับมันก็เลย ใช้ การสะสมที่เหวี่ยงค่อนข้างที่จะมากนะครับ คือถามว่ารู้ไหมไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ผมได้แต่กะแล้วก็ประมาณว่ามันจะเป็นประมาณเนี้ยเพราะว่าผมเข้าไปรอบนึงนะครับมันก็ผิดทางอะครับเหมือนเพื่อนๆถ้าไปโจหัวแล้วมันผิดทางนะครับแสดงว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดตั้งแต่แรกนะ มันอาจจะไม่ใช่เส้นตรงนี้นะครับตัดมันออกนะครับ แต่มัน เอาใหม่แล้วกันนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เส้นแรกนะครับแต่มันอาจจะเป็นเส้นที่2นะครับ เพื่อนๆพอเข้าใจอยู่เนาะ ก็คือประมาณนี้นะครับ คือที่เราวางไว้ว่า มันเป็นเส้นความชันแรกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นความชันแรกที่เราวางเฉียงที่ว่าถ้ามันเป็นขาขึ้นอ่ะมันจะต้องขึ้น ไปอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันรับอยู่ตรงเนี้ยมันจะขึ้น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  นะครับ แต่ถ้ามันรับไม่อยู่เพื่อนๆต้องคัดออกมาก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันไม่แน่ใจแล้วว่า จะใช่หรือเปล่านะครับมันอาจจะลงมาที่นี่นะครับ โดยใช้ 25.50 เนี่ย เป็นจุดตั้งรับของตัวมันก็ได้หรือนะครับ หรือ เส้นที่2ไม่ใช่เป็นเส้นที่3ล่ะอันนี้เราไม่มีใครรู้นะครับว่าเขาจะ ทำ pattern เป็นแบบไหนนะครับ pattern ของกราฟนั้นเป็นแบบไหน เราก็ พยายามตีกรอบนะครับให้มัน เหมาะ ว่าเรา เทรดแบบไหนนะฮะเทรดให้เข้ากับมันเนี่ยเป็นแบบไหน เข้ากับตัวเราด้วยนะครับเนี่ย หรือมันจะลงมาตรงนี้นะครับ หรือ ยิ่งไปกว่านั้นคือหลอกอีกนะครับคือหลุดปึ๊ดลงมาตรงนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะ 25.50 มันก็รับอยู่แหละครับแต่ว่ามันสะบัดนะครับ สะบัดแล้วลงมา ตรงนี้ 24.5 แล้วไหลลงมาอีกนะครับ มาตรงเนี้ย23 บาทอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ stop loss นะครับเราไม่ stop loss ก็เรามาดูกันนะครับว่า โลสุดที่เขาควรจะลงมาเนี่ยที่เขาสามารถ สร้างได้ให้เป็นฟอร์มกราฟเนี่ย คือตรงนี้นะครับเราก็ดู risk reward กันนะครับ ถ้าเราหลุดตรงนี้นะครับประมาณสัก26.5 นะครับตรง low ตรงนี้เนาะ ถ้าไม่ cut นะครับ เราอาจจะลบ4เปอร์นะครับ แต่ถ้าเราจั่วหัวนะครับอย่าลืมว่าเราจั่วหัวตรงนี้นะครับ เราลบไป8นะครับเพื่อนๆถ้าจุดตรงนี้ ถ้าเราคัดไวใช่ไหมครับหลุดหางปึ๊ดเราคัดเลย2เปอร์นะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้เราลุ้นโลนะครับ5เปอร์นะครับแต่ถ้าเราลุ้นไว้อีกนะครับ ก็คือ ตรงเส้นเทนสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ7เปอร์นะครับแล้วลุ้นอีกนะครับ นี่ในกรณีที่จั่วหัวไม้เดียวนะครับ11เปอร์นะครับ แล้วก็16เปอร์นะเพื่อนๆจะทน16เปอร์เหรอครับ อันนี้คือไม้เดียวนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีหลายไม้นะครับแทง1แทง2แทง3แทง4แทง5เพื่อนๆก็จะถัวเฉลี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก26ถึง27 บาทนะครับ ประมาณสัก 26.5 ตรงเนี้ย ก็10เปอร์ นะครับในวันเนี้ยเราถัวนะครับราคามันจะวิ่งขึ้นตรงนี้เราก็ยังพอใจชื้นได้นะครับเพราะว่าเราเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วการถัวไม่ดีนะครับเป็นการถัวในขาลงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระยะเวลากว่ามันจะลงมาตรงเนี้ยมันอาจจะใช้เวลาเป็น อย่างเงี้ยนะครับเป็นเดือนนะครับช่วงเล้ง กรอบช่วงวันของมันเนี่ย นะครับ เนี่ย60 วัน2 เดือนนะครับกว่าจะไหลลงมาตรงเนี้ยคือ2 เดือน แต่ถ้าเพื่อนๆคัดออกไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะมี เงินสดนะครับกระแสเงินสดที่จะเอาไว้เทรดตัวต่อไปได้นะครับหุ้นมันมีหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์เลือกนะครับ ว่าเราจะอยู่กับมันหรือเราจะไม่อยู่นะครับ แต่ถ้าทุนอยู่26นะ ผมมองว่าให้มองเป็นกรอบเลยนะครับถือแม่งงั้นนะครับ มองเป็นกรอบ เนี่ย มันก็ลงมา24มันก็เด้งไป27อย่างเงี้ยมันก็อยู่เงี้ยนะครับแต่ถ้ารำคาญก็ขายออกไปนะครับ เพราะว่าตัวหุ้นนั้นยังไม่ได้เป็นการ uptrend อย่างจริงจังนะครับ คืออยู่ใน stage ของตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับที่จะเปลี่ยนมุมเป็น uptrend นะครับ นี่แหละก็ขึ้นอยู่กับว่าตรงนี้มัน break high ที่29 บาทเบรกได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า29 30 บาทตรงนี้เป็นแนวต้านที่ยังเบรกไม่ได้สักทีนะครับ เนี่ย30 บาทนะครับ อันนี้คือมุมมองของ SAPPE นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือสถานการณ์ของ SET Index นะครับ มันไม่เอื้ออำนวยในการถือหุ้นเลยนะครับ ผมก็จากกำไร จะ 20,000 นะครับสำหรับเมื่อครึ่งวันนะครับ พอตกบ่ายมาเปิดดูช่วงบ่าย3อ้าวยาหายหมดเลยนะครับเปิดมาช่วง4โมงไอ้ยาดีดคืน ประมาณนั้นนะครับ บางทีเราขายไปแล้วนะครับพอมันหลุดเราอะไรหรือว่าเราแบบมองแล้วมันไม่ไหวแล้วว่าเซ็ตไม่ไหว เราก็เลยขายนะครับนี่คือมุมมองผมก็มองผมประมาณเนี้ยผมก็ยังไม่ได้เก่งนะครับ เพียงแค่ว่าผมขยันหาหุ้นแล้วก็มาอัพเป็นเมนูให้เพื่อนๆได้เอาไปทำการบ้านนะครับได้ไปดูว่ามีหุ้นตัวไหนที่ น่าสนใจแล้วเป็นอย่างมุมมองที่ผม วางไว้จริงหรือเปล่าหรือว่าเขามีมุมมองแบบไหนอะไรประมาณนี้มาแชร์กันนะครับ ก็ถูกใจก็ Subscribe แล้วก็ดูกันไปนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเมื่อก่อนผมก็ทำเป็น ช่องท่องเที่ยวนะครับปกติผมเป็นคนชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้มัน ช่วงโควิดมันเที่ยวไหนไม่ได้แล้วก็การตัดต่อคลิปวิดีโอค่อนข้างจะเยอะนะครับผมทำงานประจำด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่มีเวลา มากพอที่จะมานั่งตัดต่อคลิปนะครับก็เลย ไหนๆผมก็เทรดหุ้นไปด้วยเพราะงั้นผมก็ทำเรื่องหุ้นละกันอะไรอย่างนี้ นะครับ คือ SET Index มันเป็นขาลงนะครับอย่างที่เราบอกกัน แล้วก็ มันมา test low นะครับ คือ พวก low พวก high มา test บ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ test บ่อยแล้วไม่ผ่านคือไม่ดีนะครับ ถ้า test บ่อยแล้วมันผ่านนะครับมันก็จะวิ่งนะครับเหมือนอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเซตเนี่ยนะครับ ช่วง high นะครับเนี่ย ช่วง high ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ test 1ทะลุขึ้นไป test 2 test 3 test 4ไม่ผ่าน พอ test ไม่ผ่านเนี่ยมันก็ จะ ไหลลงมานะครับ test ไม่ผ่านก็จะไหลลงมา test ครั้งต่อไปนะครับถ้าผ่านก็จะ นี่เลยนะครับ ก็จะรุนแรงพอสมควรนะครับเป็นเท่าตัวนะครับ ผมก็ใช้ ประมาณนี้แหละนะครับเนี่ย มันก็ถึงนะมันก็คร่าวๆมันก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ผมก็เลยมองว่า ตั้งแต่แรกๆของตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับบล็อกตัวนี้มาจาก ตรงนี้นะครับ นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเป็นบล็อกเดิม คือ ถ้ามอง ของคนอื่นเขามันก็จะอยู่ประมาณ1510อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรา มองเป็นบล็อกเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเนี้ย1490นะครับถ้าไหลจาก1490มาก็ 145 1450นะครับตรงเนี้ย มันก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ย มันซับซ้อนด้วยว่า ผิดนะนี่ นี่ นะครับ ประมาณนี้แหละ1454นะครับ มันก็จะไหลลงมาประมาณนี้นะครับถ้ามัน test นะครับ test 1 test 2 test 3แล้วนะครับ test 1นะครับก็ กลับขึ้นไปสูงหน่อยนะครับทะลุขึ้นมาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ทะลุขึ้นมานะครับ test 2 test 3นะครับ รอบเนี้ย ถ้า จะวิ่งขึ้นอีกก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าไม่ทำไฮใหม่เมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับสังเกตได้ไงนะครับก็เนี่ยนะครับ ไฮเลาะไฮชุดเด้งนี้1575นะครับ ปึ๊บ เด้งชุด2อยู่ที่1552นะครับ ตอนนี้เป็นตัวลงนะครับแล้วเด้งชุด3เนี่ย ถ้าแค่1544นะครับ ระวังไว้นะครับ1550นะครับ อาจจะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ปึ๊บเราก็ไหล อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้คือมุมมองของผมนะครับที่เคยเจอมานะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ จาก 1,400 วิ่งขึ้นนะครับ 160 จุดอะไรเงี้ยอันนี้มันแล้วแต่ว่ามันจะลงลึกถึงไหนนี่เราก็ไม่รู้นะครับแต่ถามว่าโซนตรงนี้เป็นโซนล่างแล้วแหละนะครับตรงแถวแถวนี้เป็นโซนเริ่มเป็นโซนล่างแล้วนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับมันโซแล้วโซอีกได้นะครับโซตลอด ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ไฮโลในการ เช็คหุ้นเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กลับไปที่ SAPPE นะครับ ก็ต้องลุ้นวันพฤหัสนะครับ ภาวนาว่าให้เซตมันเด้งนะครับ ให้เซตมันเด้ง คือถ้าเซตมันดีเนี่ย SAPPE อาจจะ อยู่ตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าเซตมันแย่แล้ว SAPPE ยังคงสามารถไปปิด ในวันเนี่ย ได้ที่20ได้เหนือ27 บาทเนี่ยถือว่าดีหมดนะครับมันก็หลุดมาก็หลุดนิดเดียวนะครับ เหนือ27 บาทถือว่าดีหมดนะครับสำหรับ SAPPE นะครับ ปิดในวันนะครับเวลาเราดูเราจะมองการแกว่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นใจแกว่งนะครับช่วงนี้เซ็ตมันไม่ดีใจแกว่งนะครับก็เขวมันผมแล้วครับ ถามว่าตอนนี้ผมเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เงินสดน่าจะอยู่ประมาณสัก 80% เลยนะครับ เพราะว่า คือเทรดแล้วมันเละเทะหมดเลยนะครับผมก็เลย วุ่นวายปวดหัวขายไปเลยดีกว่านะครับ ผมเคยเล่นทีเฟกเล่นอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าคราวนี้มันบางทีเราทำงานแล้วมันไม่แมทกับชีวิตเรานะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เล่นอะไรก็ได้ให้มันได้ตังค์ครับก็ประมาณนั้น ก็จบละ มาดูเลยนะครับ สถานการณ์ ตอนนี้นะครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับก็ลบไปเป็นร้อยแล้วนะครับลบไปเป็นร้อยจุดแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับวัน นี้วันอังคารนะครับ วันพุธเราหยุดนะครับ มาเจอกันวันพฤหัสนะครับ ถ้าเป็นการลงอย่างต่อเนื่องก็ไอยานะครับ เจ็บตัวนะครับ จากกราฟที่ขึ้นอยู่ดีๆก็เปิดแก็บแล้วลงล่างนะครับมัน ก็เป็นอย่างเงี้ยทำให้เราไปยอดอยู่ข้างบนนะครับยอดดอยข้างบน มันไม่มีใครรู้ครับเพื่อนๆก็ แต่สถานการณ์เป็นเซตมันเป็นขาลงนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นได้หมดเลยนะครับสเปซสปะทั้งหมดนะครับ ทั่วโลกแดงหมดเลยนะครับแดงหมดเลย แดงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นวันพุธกันอีกรอบนึงนะครับว่าสถานการณ์โลกนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เซี่ยงไฮ้ก็ยังลบอย่างต่อเนื่องนะครับ S Z S E Component เซี่ยงไฮ้ Composite นะครับ มีวอลุ่มด้วยนะครับ ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับยังคงน่าเป็นห่วง นะครับเซ็ตก็ลงมารอแล้ว10จุดสำหรับวันนี้ ผมก็ไม่ได้ short มาด้วยนะครับไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ ก็มีถือหุ้นอยู่นิดเดียวนะครับ เหลือแค่ว่าถูกทางก็ลุ้นต่อผิดทางก็ ขายทิ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ